EP 8 การบันทึกกิจกรรมการขายในระบบ Ipro หลังจากกลับจากบ้านคุณอา ดีดีก็แวะเข้าไปที่สำนักงานซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านคุณอาพอดี เมื่อเดินเข้ามาก็เจอกับอาชิว อาชิวเป็นยังไงบ้าง ได้ไปพบลูกค้ามาบ้างหรือยัง
มีโทรไปนัดอะ แต่ลูกค้าเขาเลื่อนนัด ตอนนี้ยังไม่สะดวกให้เข้าพบ ก็เลย ไว้ค่อยโทรไปนัดใหม่ แล้วดีๆอะไปพบลูกค้ามาแล้วหรือยัง
ไปพบมาแล้วจ้า นี่เพิ่งกลับมา ปิดการขายได้ด้วยนะ ก็ว่าจะมาทำบันทึกกิจกรรมการขายใน Ipro
อืม ดีจังเลย ดีใจด้วยนะที่ปิดการขายได้ ของเราไว้ค่อยโทรนัดลูกค้าใหม่ แล้วเรายังไม่ได้หารายชื่อเพิ่มเลย หายากอะแล้วดีๆหารายชื่อจากไหนก่อนล่ะ
ดีดีหาจากคนใกล้ตัวก่อนอะลองดูนะอาชิว งั้นเราขอตัวก่อนนะ จากนั้นดีดีก็เดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะ แล้วเข้าระบบ Ipro เพื่อบันทึกกิจกรรมการขาย ดีดีบันทึกกิจกรรมการขายดีกว่า วิธีบันทึกกิจกรรมการขายในระบบ Ipro ไปที่หน้าแรก เลือกเมนูจัดการงานขาย แล้วเลือกผู้มุ่งหวัง เลือก My Opportunity จากนั้นคลิกที่ชื่อลูกค้า จากนั้นให้ทำเครื่องหมายตามขั้นตอนหลังจากที่ได้เข้าพบลูกค้าแล้ว ซึ่งก็มีขั้นตอนคือ Introduction คือขั้นตอนการแนะนำตัว Contact Meeting FNA คือขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูล หรือวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า Quote คือขั้นตอนการนำเสนอการขาย e-submission คือขั้นตอนการส่งใบคำขอ สมมุติว่าเราคุยกับลูกค้าถึงขั้นตอน e-submission ก็ให้เลือกขั้นตอน e-submission แล้วให้คลิกทำเครื่องหมายว่าขั้นตอนปัจจุบัน ระบบก็จะแสดงขั้นตอนว่าเสร็จสมบูรณ์ถึงขั้นตอนใด จากนั้นหากเราปิดการขายสำเร็จก่อนที่จะเลือกปิดให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่สนใจก่อนนะคะ โดยคลิกที่รูปดินสอ แล้วเลือกว่าลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์แบบไหน ซึ่งระบบก็จะมีให้เลือกเช่น iGrow iProtect iShield แล้วใส่จำนวนเงินที่คาดว่าจะซื้อ โดยคลิกที่รูปดินสอ ใส่จำนวนเงินได้เลยค่ะ แล้วคลิกที่ปิดแล้ว เลือกขั้นตอนที่ปิดแล้ว จากนั้นเลือกเป็น Close Won คือปิดการขายสำเร็จ แล้วกดบันทึก สังเกตได้นะคะ ถ้าปิดการขายสำเร็จก็จะแสดงขั้นตอนทั้งหมดเป็นสีเขียวค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าหากปิดการขายไม่สำเร็จ วิธีการบันทึกคือ ก่อนปิดให้เลือกเหตุผลที่ผู้มุ่งหวังไม่สนใจก่อนนะคะ โดยคลิกที่รูปดินสอ แล้วใส่เหตุผลที่ไม่สนใจ เช่น ไม่ต้องการซื้อ ผลิตภัณฑ์ไม่น่าเชื่อถือ ยังไม่ตัดสินใจ หรือสามารถหาซื้อได้ทั่วไป เพราะผลิตภัณฑ์ไม่มีจุดเด่น ผลประโยชน์ของบริษัทอื่นดีกว่า หรือว่าผลิตภัณฑ์ไม่ตรงตามความต้องการ ก็สามารถเลือกได้โดยคลิกที่เหตุผล จากนั้นเลือกขั้นตอนปิดแล้ว คลิกทำเครื่องหมายว่าเสร็จสมบูรณ์ แล้วเลือก Close Lot ปิดการขายไม่สำเร็จ กดบันทึกระบบก็จะแสดงการปิดไม่สำเร็จ สังเกตง่ายๆขั้นตอนจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ถ้าวันข้างหน้าผู้มุ่งหวังสนใจ และปิดการขายได้ ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนขั้นตอนใหม่ได้ค่ะ จากนั้นดีดีก็กำลังจะออกจากสำนักงานเพื่อกลับบ้าน เพราะสำนักงานใกล้ปิดแล้ว และได้เจอกับอาชิวที่กำลังจะกลับบ้านเหมือนกัน
ดีๆจะกลับแล้วเหรอ
ใช่จ้ะอาชิว แล้วอาชิวจะเข้ามาสำนักงานอีกไหม หรือว่ามีนัดกับลูกค้าล่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าจะรับนัดหรือเปล่า เริ่มเซ็งแล้วล่ะ ลูกค้าไม่รับนัดตลอดเลย
ไม่เป็นไรนะอาชิว อย่าเพิ่งท้อนะ หารายชื่อเยอะๆ แล้วโทรนัดไปก่อน ต้องมีลูกค้ารับนัดแน่ๆ สู้ๆนะอาชิว ดีๆเอาใจช่วย
ขอบใจนะดีๆ
โปรดติดตามตอนต่อไปในเรื่อง Memo สร้างเคสแก้ไข memo นะคะ